อาณาจักรพุกามนั้นเป็นอาณาจักรโบราณในช่วงพุทธศักราช 1392 ถึง 1840 พุกามเป็นอาณาจักรและราชวงศ์แรกในประวัติศาสตร์ของชาวพม่า มีศูนย์กลางอยู่ที่เมืองพุกามในปัจจุบัน เดิมชื่อผิวคาม แปลว่า หมู่บ้านของชาวผิว เป็นเมืองเล็กๆริมทิศตะวันออกของแม่น้ำอิระวดี สภาพส่วนใหญ่เป็นทะเลทรายแห้งแล้ง เป็นที่อยู่ของชาวผิว ซึ่งเป็นชนพื้นเมือง ในปีพุทธศักราช 1587 พุกามถูกสถาปนาโดยพระเจ้าอนุราธามังช่อ พระองค์ทำสงครามกับชาวมอญที่อยู่ทางใต้ชนะ แล้วจึงสถาปนาชื่ออย่างเป็นทางการของพุกามว่า อริมัทนาปุระ หมายความว่าเมืองที่ปราบศัตรูราบคาบ รอบๆเมืองพุกามมีหมู่บ้านเล็กๆชื่อ มินนันตุ ซึ่งเป็นเขตเมืองโบราณ4แห่งล้อมรอบอยู่ด้วย อาณาจักรพุกามนั้น มีศาสนาคือศาสนาพุทธ นิกายเถรวาทและมหายาน และยังมี นับถือวิญญาณนิยมและศาสนาฮินดู การปกครองก็แบบราชาธิปไตย โดยที่ ในรัชสมัยพระเจ้าจักชิตา พระเจ้าภูกามพระองค์ที่4 ในรัชสมัยที่พระพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองถึงขีดสุด ชาวมอญที่อยู่หงสานั้น ทางตอนใต้ได้ทำสงคราม ชนะพุกามและครอบครองดินแดนของพุกาม พระองค์จึงรวบรวมชาวพม่าตีโต้คืน จึงสามารถยึดพุกามกลับมาไว้ได้ อาณาจักรพุกามเจริญรุ่งเรืองถึงขีดสุด ทางด้านศิลปวิทยาในสมัยพระเจ้าอลองสิทู ในปีพุทธศักราช 1687 พระองค์ได้โปรดให้สร้างเจดีย์ที่ชื่อสัพพัญญู แปลว่าเจดีย์แห่งความรู้ ซึ่งเป็นเจดีย์ที่สูงที่สุดในพุกามไว้ พระเจ้าพุกามพระองค์สุดท้ายคือ พระเจ้านรสีหบดี สร้างเจดีย์องค์สุดท้ายแห่งพุกาม เสร็จเมื่อปีพุทธศักราช 1819 และเมื่อสร้างเจดีย์องค์นี้เสร็จ ได้มีผู้ทำนายว่าอาณาจักรพุกามจะถึงกาลอวสาน ซึ่งต่อมาก็เป็นจริงดังนั้น เมื่อกองทัพราชวงศ์หยวนยกทัพบุกครั้งแรกในพุทธศักราช 1820 และในพุทธศักราช 1840 อาณาจักรพุกามก็ล่มสลายอย่างสิ้นเชิง รวมระยะเวลาทั้งสิ้น 400 กว่าปี อาณาจักรพุกามหลังพุทธศักราช 1830 นั้น ถูกมองโกลยึดครองและแบ่งดินแดนออกเป็นสองมณฑลคือ มณฑลเจิ่งเหมียน โดยรวมรัฐทางเหนือของพม่าเข้าด้วยกัน มีตากล้องเป็นศูนย์กลางภายใต้การปกครองของ ข้าหลวงจีน มีทหารมองโกลประจำ 2. มณฑลเหมียนซุงทางตอน กลางของพม่ามีพุกามเป็นศูนย์กลาง จนปีพ.ศ. 1832 จึงได้แต่งตั้งพระเจ้าจักชวาเป็นกษัตริย์ปกครองพุกามในฐานะประเทศราชของจีน และพุกามตอนต้นนั้นประกอบด้วยกษัตริย์ดังนี้ 1. พระเจ้าปายินบยาน พุทธศักราช 1389 ถึงพุทธศักราช 1419 2. พระเจ้าตาแนะ พุทธศักราช 1419 ถึงพุทธศักราช 1447 3. พระเจ้าสเลคเว ระหว่างพุทธศักราช 1447 ถึงพุทธศักราช 1477 4. พระเจ้าเต้นโค พุทธศักราช 1477 ถึงพุทธศักราช 1499 5. พระเจ้ายองอู ซอยาฮาน ระหว่างพุทธศักราช 1499 ถึงพุทธศักราช 1544 6. พระเจ้ากุนซองจองบายู ระหว่างพุทธศักราช 1544 ถึงพุทธศักราช 1564 7. พระเจ้าจีนโซ ตั้งแต่พุทธศักราช 1564 ถึงพุทธศักราช 1581 8. พระเจ้าโซกะเต หรือโซกะเต หรือโซกะเต นับตั้งแต่พุทธศักราช 1581 ถึงพุทธศักราช 1587 สมัยจักรวรรดิพุกามนั้นประกอบด้วย 1. พระเจ้านรธามังช่อมหาราช ระหว่างปีพุทธศักราช 1587 ถึงพุทธศักราช 1620 2. พระเจ้าซอลู ตั้งแต่พุทธศักราช 1620 ถึงพุทธศักราช 1627 3. พระเจ้าจันชีตา ระหว่างพุทธศักราช 1627 ถึงพุทธศักราช 1656 4. พระเจ้าอลองสิทู ระหว่างพุทธศักราช 1656 ถึงพุทธศักราช 1710 5. พระเจ้านราตู ตั้งแต่พุทธศักราช 1710 ถึงพุทธศักราช 1714 6. พระเจ้านรสิงคะ ตั้งแต่พุทธศักราช 1714 ถึงพุทธศักราช 1717 7. พระเจ้านรปฏิสิตู พุทธศักราช 1717 ถึงพุทธศักราช 1754 8 พระเจ้าใจสิงขะนับตั้งแต่พุทธศักราช 1754 ถึงพุทธศักราช 1778 9. พระเจ้านรสิงหอุชนา ตั้งแต่พุทธศักราช 1774 ถึงพุทธศักราช 1778 เทียบเท่าผู้ว่าการแทน 10. พระเจ้า จากชวาพุทธศักราช 1778 ถึงพุทธศักราช 1792 11. พระเจ้าอุสนา พุทธศักราช 1792 ถึงพุทธศักราช 1799 และ 12 พระเจ้านรสิงหบดี ระหว่างพุทธศักราช 1799 ถึงพุทธศักราช 1830 และสิ้นสุดอาณาจักรพุกาม ปัจจุบันนั้นอาณาจักรพุกามเป็นเมืองที่มีชื่อเสียงด้านการท่องเที่ยวที่สำคัญแห่งหนึ่งของพม่า พุกามได้ชื่อว่าเป็นเมืองแห่งทะเลเจดีย์หรือดินแดนแห่งเจดีย์เพราะเจดีย์เต็มไปหมด เพราะในช่วงรุ่งเรืองสูงสุดของอาณาจักรระหว่างคริสตศตวรรษที่ 11 ถึง 13 นั้น มีวัดเจดีย์และอารามกว่า 10,000 แห่ง ถูกสร้างขึ้นแบบที่บนที่ราบ พุกามเพียงแห่งเดียว ซึ่งยังคงมีวัดและเจดีย์กว่า 2,200 แห่ง ที่ยังคงอยู่รอดมาจนถึงปัจจุบัน ในปีพุทธศักราช 2562 พุกามได้รับการรับรองจากองค์การยูเนสโก ให้เป็นมรดกโลกแห่งใหม่ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับประวัติศาสตร์พม่า part ที่ 2